ผมจะเล่าเรื่องผีที่ขึ้นชื่อที่สุดในมาเลเซีย ปอนเตียนนัก ตำนานผีตายทั้งกลมที่สยองจนขนหัวลุก นานมาแล้วมีหญิงสาวชื่อมาเรีย เธอสวยมากและกำลังตั้งท้อง แต่โชคไม่ดี สามีของเธอออกทะเลไปทำประมง แล้วไม่กลับมาอีกเลย คืนหนึ่ง ขณะที่มาเรียอยู่บ้านคนเดียว เธอเจ็บท้องคลอดอย่างรุนแรง ไม่มีใครช่วยเธอได้ สุดท้ายมาเรียเสียชีวิตพร้อมลูกในท้อง ชาวบ้านเล่าว่า วิญญาณของมาเรียกลายเป็นปอนเตียนนัก เธอจะปรากฏตัวในคืนเดือนเพ็ญพร้อมเสียงร้องไห้โหยหวนที่ดังสะท้านไปทั่วหมู่บ้าน ใครเรียกชื่อฉัน เสียงกระซิบเย็นยะเยือกจะตามมา หากใครได้ยินเสียงนี้ แสดงว่าปอนเตียนนักอยู่ใกล้แค่เอื้อม มีคนเล่าว่าเห็นปอนเตียนนักนั่งอยู่บนต้นไม้ ผมยาวสยาย ดวงตาแดงก่ำ กลิ่นดอกลีลาวดี อบอวลชวนขนลุก วิธีเดียวที่จะป้องกันปอนเตียนนักได้ คือการตอกตะปูที่คอของมัน ว่ากันว่าจะทำให้มันกลายเป็นผู้หญิงธรรมดาไปตลอดกาล แต่ใครจะกล้าพอที่จะเผชิญหน้ากับปอนเตียนนัก นี่คือเรื่องราวที่ทำให้หลายคนไม่กล้าออกจากบ้านในยามค่ำคืน ปอนเตียนนักยังคงรอคอยเหยื่อรายต่อไป